สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคนดูทางเกียร์แปดโกสนะครับกับ
เบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
วี สอง ฝากเข้าไปติดตามด้วยกับเบิร์ดสวนพึ่ง
ครับผม ครับ <laughs>
อย่ามาทะลึ่งกับเบิร์ดสวนพึ่ง
ครับ
<laughs> วันนี้เบิร์ดมาทำอะไร
วันนี้ วันนี้ <laughs> เราจะมาตั้งกล้อง
ไอ้เหี้ยกู มึงไอตั้งแต่อยู่บ้านกระสือแล้วไอ้เหี้ยกูกลัวมันมาแดกไส้มึงที่หายเลยอยู่เงียบๆไม่ได้ไอแหกแหกอยู่นั่นน่ะ
เราจะมาตั้งกล้องนะครับ ดูผีปอบ ซึ่งวันนี้พี่เอาเชือกมาทำอะไร
วันนี้นะครับคือมีหลายคนบอกว่าอยากเห็นหน้าปอบ
ครับ
วันนี้ผมเลยมีวิธีที่จะจับปอบให้พี่ๆเพื่อนได้ดู
ครับ
คือเราไม่ไปยุ่งกับเขาหรอกแต่เราอยากเห็นหน้าเขา
ครับ
แค่นั้นเอง
อืม
นะครับดังนั้นพี่ๆเพื่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งเกียร์แปดโกสกับเบิร์ดเดินป่าล่าผีด้วย
ครับผม
เนี่ยผมพร้อมแล้วนะครับเอาให้ดูเลย
มีทั้งไก่ มีทั้งเชือกนะ
ใช่ครับวันนี้
เพราะคือพร้อมจัดอะ
ใช่พร้อมจัดเลยนะครับผมอ่ะดังนั้นนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปลุยด้านในกันเลยไปเบิร์ดปะ
ไป
ไปลุย นะครับและก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาหวยออนไลน์บาทละเก้าร้อยนะครับย้ำนะครับบาทละเก้าร้อยนะครับไม่ใช่เก้าสิบบาทนะครับ ผมขอแนะนำแอดกูรูสปอร์ต วี หนึ่ง นะครับแอดกูรูสปอร์ต วี หนึ่ง นะครับไม่ว่าจะท่านจะถูกเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะครับเขาจ่ายเต็มทุกบิลไม่มีโกงแม้แต่บาทเดียวแน่นอนครับกับแอดกูรูสปอร์ต วี หนึ่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นหวยไทยหวยลาว หวยฮานอยนะครับครบจบที่นี่ที่เดียวนะครับและนอกนั้นเรายังมีเกมกีฬาอื่นๆอีกมากมายนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมได้ปักหมุดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นะครับไปพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย ชีวิตฉันมีแต่ม้าพาไปจะเดินทางในก็มีแต่ม้านำเฮ้ยเบิร์ด
อะไร อะไรพี่
ไอ้เบิร์ดมึงส่องไฟไปดิใครวะ
ไหนไหนไหน
นู่นนู่นบนบ้านบนบ้านเดี๋ยวต้องเจอไฟฉายกู
เอาเลยพี่เอาเลย เออ
ไม่เนี่ยเมื่อกี้พี่เห็นผ้าถุงอยู่อะ พี่เห็นพัดเป็นผ้าถุงเลยอะเบิร์ด
สีดำเหรอ
ใช่
มันใส่ชุดเดิมเลยเหรอพี่
เห็นเหมือนกันไหม
ผมเห็นแวบ
ใช่ไหม เฮ้ย
ๆ พี่ พี่เงียบก่อนเงียบก่อน มันมีเสียงคนเดินเหรอ
ใช่ไหม
เออ มันมีเสียงคนเดิน
เฮ้ยเบิร์ดเบิร์ดเอาเอาให้ชัวร์นะเว้ย มากันสองคนนะวันนี้ เฮ้ย ร้อนวะเอาเบิร์ดเบิร์ดเอ็งแยกไปฝั่งนู้น เมื่อกี้
แยกอีกแล้วเหรอพี่
ไม่ใช่เมื่อกี้พี่เห็นเห็นเหมือนขาคนอยู่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเนี่ย แม่งเข้าปาก
ไป
เอาไงจะแยกหรือจะไปด้วยกัน ไปบรรจบกันก็ได้
เฮ้ยพี่
อะไร
บันไดปอบแม่งหายว่ะ
ไหน
เนี่ย
เอ้า
เอาไปนู่นแล้ว
เอาไปไหน
นู่นไง
เฮ้ย บ้า แล้วปอบจะขึ้นมากินไก่ยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ฮะ เฮ้ย เมื่อกี้พี่เห็นน่ะเหมือนขาคนน่ะใส่ผ้าถุงสีดำอยู่ตรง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 นี้เบิร์ด หรือมันได้กินไก่วะ แล้วไก่หนัก
เดี๋ยววันเนี้ยผมมีคาถาอยู่พี่
ไก่พร้อมเครื่องใน คาถาอะไร
ผมมีคาถาปลูกเสกเหมือนไอ้พี่เจอสายสิญจน์ไหมที่อาจารย์บอกพี่เนี่ยมี
อืมอืม
เอฟ ซี ท่านหนึ่งแกเป็นภารโรงอยู่
อืม
แกเรียนวิชามาอยู่
อืม
แกส่งมาให้ผมท่อง แกบอกท่องในใจแล้วเป่าสามครั้งเพียงเพียงเพียง
อืม ปลุกเสก
แล้วเชือกรัดตัวผีเลย
เหรอ
เขาบอกผีไม่ดิ้น
ใช่ไหม
มันกลัวมากเขาบอก
โอ้โหเฮ้ย
มามา วันนี้จัดเต็มนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว บอกเลยว่าจัดเต็มนะครับ
ไม่เจอหน้าตาไปเลยนะพี่เพื่อนวันนี้
ที่อยากไม่ใช่หรอกเบิร์ต
ผมท่องมาหลายวันมากๆเลย
ที่ผมอยากอะไร
พี่
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไง
เมื่อกี้มันยืนมองตรงนี้เลย เอ้ย
นี่แหละเห็นไหมที่พี่อยากจะสำรวจก่อนก็เพราะว่าพี่กลัวเวลาเรานั่นอยู่
พี่เมื่อกี้ตรงนี้เลยนะ
มันจะมาจู่โจมเรา
ตรงนี้เลย
อยู่ไหม
วัดหลอน วันนี้วันอะไรวะพี่
ไม่รู้
ใช่วันพระอีกเหรอ
อยู่ในห้องน้ำไหม มันเหมือนมีคนในห้องน้ำเลยวะ
ไหน
ไม่รู้เห็นเป็นเงา
พี่มาเปิดพร้อมผมมาเปิดพร้อมกัน มันหายตัวได้นะปอบเฮ้ยใช่ใช่
ใช่ไหม เฮ้ย
เมื่อกี้มันไอ้ผ้านี่มันปิวปิวอยู่พี่
ใช่ไหม
ลองเปิดดูลองเปิดดู
กูอีกแล้วเหรอ อะไร
เจอไหม
เบิร์ด มันก็จ้องจะวิ่งอย่างเดียวเลย
เจอไหมเล่า
ไม่เจอ เฮ้ย
วันโกนค่ะ
โอ้โห
ไม่พี่ เอาแล้วทำไมดูเฮี้ยนเฮี้ยนจังวันนี้
โอ้โห ใช่ไหม
ทำไมดูเฮี้ยนเฮี้ยนจังวันนี้วันโกนนี่เอง
วันนี้เราจะเล่นตลบหลังปอบนะครับ คือผมเชื่อเลยครับปอบเนี่ยคือคนแก่คนนึงแหละที่ สติปัญญาของเขาก็คือคนผู้สูงอายุอ่ะ
ใช่พี่แต่
เขาจะสู้เด็ก
ใช่พี่แต่จริงๆอ่ะพี่คิดดูวัยรุ่นอย่างเรานะ
อืม
อ่ะวันนั้นเชือกเปนะพี่
เอาไม่อยู่
เรานอนยังไม่ขาดอ่ะ
เขาจะสู้สติปัญญาคนหนุ่มอย่างพวกเราได้ยังไงวันนี้ผมก็เลยคิดแผนการมาเบิร์ต
แต่มันดึงขาดเนี่ย
เอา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  เอาเอาบันไดมา เอาบันไดขึ้นไหมหรือยังไงเอาบันไดมาเหอะ ขึ้นง่ายๆหน่อยเฮียเราก็อายุมากแล้วพี่อายุมากแล้วไม่ใช่หรอก
มันได้อ่ะ
ปีนเจ็บเข่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้อง
ไอพี่ผม ผมผมไอพี่เอาอันเนี้ยไปอยู่ข้างล่าง มามามา วันนี้เกียร์แปดโกสจะพาผมไปหลอนนะครับ
ไป ก็คือวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
อะไร
เสียวอุ้ยพี่ เฮ้ย
ทำไม
จริงๆมันมีไก่ผมอยู่ตรงนี้ชิ้นหนึ่ง
ไก่อะไร
มันฉีกไก่ไว้คลิปที่แล้วอ่ะที่ผมมันตั้งมันฉีกแม่งเละพี่ก็คิดดูไก่เหนียวๆอ่ะมันดึงขาดหมดอ่ะ
เอาเหรอ เหรอ
เออ
โอเคเฮ้ยวันนี้ขอยืมอิฐหน่อยมาตั้งกล้องว่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องหนุ่มสวัสดีครับพี่
มาเบิร์ดลองมา
ตั้งอย่างนี้เลยเหรอพี่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำอะไรเฮ้ยอะไร
อุ้ย พี่
อีกแล้วเหรอ
พี่ไม่เจอเหรอ
เมื่อกี้เนี่ยแวบๆ
มันกวักมือชี้หน้าผมด้วย
ไอ้เบิร์ด
ทั้งกวักทั้งชี้เลยเมื่อกี้
มึงไปทำมาทำอะไรให้เขากลัววะเอ้ยไปทำอะไรให้เขาโกรธวะ ฮะ
ไม่รู้วันนี้ผมไม่สบายเหมือนจิตผมจะอ่อนอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วมาตั้งกล้องมา
เมื่อกี้มันโอ้โหพี่โคตรหลอนเลยเร็ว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 เฮ้ยพี่เป็นเพื่อนเมื่อกี้คือ
เออ
แม่งมันชี้หน้าผมแล้วก็มันกวักมือเรียกเลยอ่ะ
เหรอ
พี่โคตรหลอนนะพี่
อืม เบิร์ดดึงเชือกมา
แป๊บนึงเดี๋ยวผมท่องคาถาก่อน
ไม่ใช่ คือวันนี้ที่พี่จะเล่นมานั่งลงก่อนไม่ใช่
เอายังไม่จับใช่ไหม เอาให้เห็นหน้ามันก่อน
คือผมจะเล่นแบบนี้นะครับผมจะตั้งไก่ไว้ ตรงนี้ แล้วผมจะผูกเชือกกับขาไก่ อะไร
ผมนึกว่า
แล้วผมจะผูกเชือกกับขาไก่นะครับแล้วผมจะโยงเชือกไปไว้ตรงนู้นเลยไกลๆเลย
อ๋อคือถ้ามันดึงอ่ะเราจะคอยตามไปใช่ไหม
ไม่ใช่ คือถ้าปอบมาพี่จะดึงไก่
อ๋อแบบล่อล่ออ๋อ
ดึงให้มันดึงให้มันเข้าใกล้กล้อง
อ๋อ
คนจะได้เห็นหน้า
อ๋ออ๋อ
แล้วถ้ามันเอาไก่ไปแล้วเราก็มีเชือกไง
ครับเอ้ยเชือกเราพี่ขนาดเชือกเปรมดึงขาดนะ
ใช่ไหม เออวันนี้แหละอ่ะวันนี้ผมถึงคิดแผนนี้มา
อันนี้เราก็ <laughs> ไม่รู้นะครับว่าจะ ได้หรือเปล่า
เฮ้ยเบิร์ดมันเป็นอะไรวะเนี่ยฮะ
ไอครับ ผมไอนะครับ I love you
คือคือผมหลอนตั้งแต่ตอนไปบ้านกระสือแล้วไอ้โหไออยู่นะกระสือก็ลอยอยู่นะไหนนี่ก็ไอโอ้โหมันจะมาแดกเอา
คือวันนั้นแม่งเจอจ้าจ่าพี่
ใช่
ตอนเราเดินไปอ่ะบนหัวเนี่ยเรามองไม่มีนะพี่นะ
ใช่ใช่
เวลาจะกลับแม่งวุบมาโหโคตรหลอนวันนั้นพูดจริงหลอนพี่หนึ่งโหคือผมกับพี่หนึ่งนี้ใจหายเลยวันนั้น
อืม ใจหายวูบเหมือนนายกตูบตกน้ำ
มันเคี้ยวโอ้โหพี่ก็ดูเคี้ยวมันดิ คือวันนั้นมันเคี้ยวแม่งยาวชิบหาย
ใช่ อืม ไก่สด
โคตรยาวนะพี่นะ
ไก่สดสดพี่น้องป่องไฟ
โอ้ คือวันนั้นแม่งเสี่ยวหลังนะครับพี่วินเพื่อน
ไปเช็คมาพี่เอาไปเช็คมาด้วยวันนี้
พี่ตัดสองพี่ตัดนี้เลย
นะ ตัด
ตัดสองเส้นเลยพี่
เส้นเดียวนี่แหละ
ไม่ถ้าตัดสองเส้นง่ายนี้ก็เก็บไปใช้อีกนะ
อืมได้ได้อ่ะ ไหนอ่ะตัดนี่แหละ
นี่ตัดเส้นเออมันจะได้ไม่ยุ่งยากนะ
เดี๋ยวเราจะโยง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะใช้อันนี้
ใช่แล้วก็โยงไว้นู่นนะครับ
เอางี้ พรุ่งนี้พี่มาบ้านปอบดีกว่าไหม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวผมเอาซื้อสายสิญจน์เขาเออมาจับเลย
เอาสายสิญจน์เหรอ เดี๋ยวดูวันนี้ก่อนดูดูสถานการณ์วันนี้ก่อน
เดี๋ยวเราไม่ก็เอาหมอผีที่ผมที่เขาส่งกระถางให้ผมอะไรประมาณนั้นมาจับเลยไหม
เอาหมอผีมาเลยดีกว่ามามา
เออหมอผีเลยไหม จะได้รู้ไปเลย
วันนี้นะเราจะวิ่งตามเชือกนะครับพี่ๆเพื่อนๆ ถ้าไก่ถ้าปอบเอาเอาไก่ไปเราจะตามเชือกไปนะ เชือกไกลมากนะพี่ๆเพื่อนนะ นี่ไง ไปโยงเชือกไป
พี่โยแอบแอบหน่อย
ได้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  คือวันนี้ก็ ไอ้เบิร์ดก็บอกพี่ช้าไป เอาโลโยงไปไว้ตรงใต้ เอาไฟประมาณนี้พอไหมไฟ
อืม ไฟฉายนี้มันชอบความเจ็บปวดนะครับ
ใช่ไหม
ถ้าไม่ตีก็ไม่ติด
อ่ะเดี๋ยวเราโยงไปนู่นเบิร์ดส่องให้เขาดูดิว่าจะโยงไปทางไหน
นี่
นี่นะพี่ๆเพื่อนพวกผมจะไปแอบอยู่ตรงหลังตรงนู้นเลยไกลๆเลยนะครับเนี่ยเราจะโยนเชือกไปนู่นเลยนะอ่าแล้วไอ้นี่มันยาวอยู่มันยาวอยู่
เราค่อยค่อยๆดูอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์หลังบ้าน
ได้ได้ได้ แล้วพอมันมาปุ๊บเราจะดึงดึงเข้ามานะครับ
อืม
ดึงดึงเข้ามาให้ทุกคนได้เห็นหน้าเพราะว่าถ้าเราห้อยไว้ มันก็จะไม่เห็นหน้าไม่ชัดใช่ไหม
ใช่พี่
ใช่ไหมเออว่ารูปพรรณสันฐานมันตรงกับที่เราไปสืบหามาหรือเปล่าพอไม่ไฟสว่างไปไหม
พอพี่
หรือจะเอาลงอีกนิดนึง เออประมาณนี้ นะโอเคป่ะของเบิร์ดโอเคเนาะแสงแสงได้เนาะพี่เพื่อนเนาะ นะครับ ไป
ไป
เบิร์ดไปเดี๋ยวเตรียมไปโยงเชือกกัน เบาๆเบาๆกลัวเหลือเกินอ่ะเบิร์ดเตรียมอ่านเม้นต์นะ เดี๋ยววันนี้ผมเตรียมอ่านคอมเมนต์นะครับพี่เพื่อน อุ้ยโอ้โอ้ย
เป็นไรพี่
โอ้ย เฮ้ยเบิร์ดเบิร์ด
เป็นไร
อุ้ยเหี้ยตก
เป็นไรพี่
โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บมานี่มานี่
เป็นไร
ล้มล้ม เฮ้ยโอ้ย โอ้ย
โดนปอบมนต์ดำเข้าแล้วมั้งพี่
โอ้ย ขาบวมเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว ดังก๊อกเลยอะ
ลุกก่อนลุกก่อนพี่
เฮ้ยลุกไม่ไหวลุกไม่ไหวลุกไม่ไหว
เฮ้ยพี่เร็วเร็ว ลุกเร็วพี่มีคนยืน
โอ้ยลุกไม่ไหว
นู่นนู่น
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เจ็บจริงนะเนี่ย มันโดนหักขาเลยวะ โอ้ย
ไป
โอ้ย
พี่เร็ว
เฮ้ยเจ็บจริงเจ็บจริง โอ้ยเนี่ยเนี่ยเหยียบหินเนี่ยแล้วก็มัน
พลิกล้มเลยใช่ไหม
เออล้มเลยอะ
ไปโรงพยาบาลก่อนไหม
โอ้ย
เราค่อยมาเอากล้อง
โอ้ย โอ้ย
ไปพี่มดกัด
ไม่ใช่มันลุกไม่ขึ้นจริงๆ
มาเดี๋ยวผมพยุง ท่านเขาก่อน
โอ้ย โอ้ย
แล้วพี่จะวิ่งจับปอบทันไหมเนี่ย ไปพี่ผมมาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว สองข้างเลยวะ
ตอนนี้พี่ปอบ <laughs> พี่ปอบเล่นมนต์ดำใส่ที่หนึ่งแล้วนะครับ
โอ้ยเจ็บหมดแล้ววะ โอ้ย โอ้ย ลุกไม่ขึ้นวะ
มาผมพยุง
ไม่ใช่ไม่ใช่ขาข้างนี้มันเจ็บจริง
พี่ได้เอามีดมาไหม
ชาเลย
นี่
ชาเลยอะ บวมไหมนี่นี่โอ้
เอาบวมก้อนมันเริ่มเลยพี่
อ๋อ โอ้ย โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย ไม่ไหววะ ว่าต้องไปโรงพยาบาลแน่ๆเลยเนี่ย
ไปไหมแล้วผมพาไป
โอ้ย
ไปไหมพี่
โอ้ย
ไปไหม
โอ้ ลุกไม่ไหววะ
เดี๋ยวผมไปหาไม้เท้าฮะ ผมก็ไม่อยากจะเดินไกลด้วยสิ ไปเดี๋ยวผมพยุงไป
เดี๋ยวนะ เหมือนโดนปอบหักขาเลยวะ
ไม่ใช่พี่ก็ไม่เอาไป
เอ็งไปเอากล้องมาดิไอ้กล้องของเองอะไอ้ไลฟ์สดอะ
ตอนนี้พี่ปอบพี่ปอบเล่นพี่หนึ่งแล้วนะครับพี่เพื่อน คือโดนเล่นเลยนะขาบวมเบิ่มเลยนะครับ พี่หนึ่งเลี้ยงอยู่นะ เนี่ย ไหนพี่โชว์ดิ ดูดิพี่เพื่อน
บวมนะ
บวมดิพี่ บวมมันเริ่มเลยนะครับ
โอ้ย ต้องไปหาหมอแล้วครับ
เอาไงดีพี่
ไม่รู้อ่ะ แต่ขานี่กูพยุงไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไปไหมเดี๋ยวผมพาไป
เดี๋ยวก่อน ครั้งนี้ได้อยู่ มันเหมือนมีใครจับขาผมและหักก๊อกเลยเมื่อกี้ บวมจริงนะพี่ๆเพื่อนนะไม่ได้พูดเล่น
แรงเลยใช่ไหม
ก๊อกเลยเดินไม่ได้เลยตอนเนี้ย
คือตอนนี้พี่หนึ่งโดนผีปอบเล่นงานเฮ้ยพี่
โอ้ย
เมื่อกี้ไก่ขยับ
โอ้ย มึงอย่านี่ดิอ่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้ไก่ขยับพี่ เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวผมคิดไปเองวะ
ต้องไปโรงพยาบาลแล้วว่ะเบิร์ตไม่ไหว มึงโทรเรียกไอ้เลิฟโทรเรียกใครก็ได้วะ
อ๋อเดี๋ยวผมโทรให้เราเดี๋ยวเราไปนั่งถอยตรงนู้นก่อนพี่
โอ้ย
คือเราอยู่ตรงนี้แย่แน่
แย่ดิ
คือเดี๋ยวเราโอเคเดี๋ยวเราลองไป
โดนเล่นนะ
เอาไงดีพี่
เบิร์ตมึงดูหลังให้หน่อยเห็นปะ
เมื่อกี้มันมีคนยืนอยู่ตรงนู้นนะ
ใช่ไหม
ไหวไหม
โอ้ย
งั้นเดี๋ยวผมไปตั้งกล้องก่อนนะพี่
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นนะครับพี่เพื่อนๆคือตอนนี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับใจเย็นใจเย็น พยายามอยู่นะ
โอ้ย
เดี๋ยวผมซูมให้หน่อยโอเค โอเคไหมพี่ โอเคอยู่ไหม
พยุงนี่พยุงนี่
ไปไป
พยุงฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ โอ้โห พรุ่งนี้ผมพาไปออกกำลังกาย พี่กินข้าวแล้ว พี่กินข้าวเป็นกระมังเลยมั้งเนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย พี่ช่วยผมจับหน่อย อุ้ยอุ้ย
เบิร์ดเบิร์ด
พี่ผมจับไม่อยู่
เฮ้ยพี่วิ่งไม่ไหวนะ
ผมจับไม่อยู่พี่
พี่วิ่งไม่ไหว
แรงโคตรเยอะเลย แรงโคตรเยอะพี่วินเพื่อน เอ้ย
หาลงน้ำหนักไม่ได้เลย
พี่เมื่อกี้แม่งมือผมพองเลย
โอ้ย เป็นไงอะ
มือพองเลย จับไม่อยู่อะดิ
เฮ้ยไม่ต้องตามไม่ต้องตามพี่ไม่ไหว
โอ้โหมือบวมเลยพี่เป็นแผลเลย
พี่เดินไม่ไหวจริงๆ
โอ้เซ็งว่ะ
เมื่อกี้โทรโทรบอกไอ้เลิฟแล้ว ไก่มันเอาไปไหม
จะเหลือเหรอพี่ดึงแม่งแรง เฮ้ย
อุ้ย เฮ้ยเบิร์ดออกก่อนออกก่อนเบิร์ด
เฮ้ย โอเคพี่โอเค
เอาหยิบกล้องพี่มาด้วย
พี่เพื่อนดูนะ ดูมือผมนะ สังเกตดูดีๆนะมือพองเลย เชือกมันรูดมือ นี่ก็บวม ดูสังเกตดูมือปกติ อ่า ดูรู้เลยนะ เนี่ย โอ้โหมาทีไรแม่งเจ็บ <coughs> เจ็บตัวทุกทีเลยว่ะพี่ แม่งมันมันดึง มือผมพองเลย ดูดิ มือพองเลยอ่ะ เมื่อกี้ผมหมุนเชือกกับมือปูดไป โอ้โห ผมก็ค่อยดึงมันจะเข้ามาใกล้กล้องอยู่แล้วอ่ะเมื่อกี้ พี่คือเมื่อกี้มันจะเข้ามาใกล้กล้องอยู่แล้วไง โอ้โหเสียดายมากเลย โอ้ เซ็งเซ็ง คือตอนนี้พี่หนึ่งก็เจ็บตัวอยู่ด้านนู้นนะพี่ โอเคไหมพี่
พี่เดินไม่ไหวว่ะเบิร์ดบวมแล้วว่ะ
เนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูพี่หนึ่งคือตอนนี้โอ้โห คือผมก็แม่ง เจ็บตัวเลย โอ้โหพี่ดูมันดึงมือผมพองเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมือมึงพองดูขากูแล้วตอนเนี้ย สภาพ
โอ้โห
เดินไม่ไหวว่ะต้องโทรเรียกรถหมอแล้ว
ดูนะพี่เพื่อน โอเคพี่อะ เดี๋ยวออกจากนอกพื้นที่ก่อนเดี๋ยวจะเจ็บตัวไปมากกว่านี้
เพื่อนๆครับ
โอ้
ผมเหมือนโดนจับหักขาเลย
ก็โอเคครับพี่เพื่อน
บวมเลยนะตัวเนี้ย
ดูมือผมนะผมไม่ได้สามออยไม่ได้เมคไม่ได้อะไรมันเจ็บจริง
โอเคเดี๋ยว
นะดูโหใครจะลงทุนขนาดนี้พี่เพื่อน
โอ้ย
นะก็โอเคครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
ใครที่
ขอไปก่อนนะพี่ๆเพื่อนนะคือผมเดินไม่ไหวแล้ว
<coughs> ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
เดี๋ยวต้องโทรเรียกให้น้องๆมารับนะครับเพราะต้องต้องไปโรงพยาบาลนะครับพี่ๆเพื่อนนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อๆไปนะ ส่วนวันนี้ผมขอออกก่อนจะพาพี่หนึ่งไปหา